มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะในวงการศัลยกรรมใครที่อยากจะทำศัลยกรรมท่านอาจจะต้องศึกษาให้ดีเพราะล่าสุดมีตำรวจไปรวบตัวคุณหมอศัลยกรรมท่านหนึ่งทำคนไข้อะค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าหญิงนิทรา4 ปีกว่า
เออ
ล่าสุดไปสอบปากคำที่สน.สุทธิสารนะคะแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่านายแพทย์ท่านนี้มีพฤติการจะหลบหนีค่ะ จากกรณีที่หญิงสาวรายหนึ่งเข้าไปทำศัลยกรรมที่คลินิกเสริมความงามย่านห้วยขวางเมื่อปี 62 ค่ะจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่า 4 ปีตำรวจสน.สุทธิสารก็ได้ขอศาลออกหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจไปคุมตัวนายแพทย์ท่านนี้นะคะที่ถูกออกหมายจับเพื่อไปสอบปากคำที่สน.สุทธิสารค่ะหลังถูกจับได้อยู่ในพื้นที่ของเชียงราย ขณะเข้ารับบริการร้านนวดแผนไทยในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายก่อนจะนำตัวขึ้นเครื่อง ส่งตัวให้กับชุดสืบสวนสน.สุทธิสารที่สนามบินสุวรรณภูมิจากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ นายแพทย์รายนี้ถูกออกหมายจับไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะหลังไม่มาตามหมายเรียกตำรวจสน.สุทธิสารก็เลยไปขอศาลให้ออกหมายจับแล้วก็ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ 3 จังหวัดคือเชียงรายพะเยาแล้วก็เชียงใหม่เนื่องจากว่ามีการสืบทราบมาว่านายแพทย์รายนี้หลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะก่อนที่จะตามจับกุมตัวมาได้ในที่สุดแล้วก็จะนำตัวส่งฝากขัง 8 โมงเช้าของศาลเมื่อเช้าที่ผ่านมาเองนะคะพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนเนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีก2 คนที่ได้รับผลกระทบจากการเข้ารับการทำศัลยกรรมใบหน้ากับหน้าอกกับนายแพทย์รายนี้ด้วยโดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ
ครับ